สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับ กับผมนิติคุณยุตนันท์นะครับ ก็จะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับการใช้โปรแกรม Flash กันในวันนี้นะครับ ซึ่งผมทำเป็น intro เข้า Flash ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาทำไม่กี่ สิบ นาทีนะครับ แต่สามารถออกไปส่งงานลูกค้าหรือว่าส่งอาจารย์ได้ มันคือการดีไซน์ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามทำคอร์สใหม่ๆให้มันเยอะขึ้นนะครับทำให้มันเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดีขึ้น แล้วแต่ไอเดียของผมนะครับว่าผมไปดูอะไรมาแล้วก็สามารถเอามาถอดได้หรือเปล่า ถอดคือการถอดความคิดว่าเออเราดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะทำอย่างไรกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นบุคคลใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับ บางคนอาจจะบ่นแล้วก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ยจะพูดอะไรนักหนาว่ากูอยากดูแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเต็มที่เลยครับ
กลับมาอีกครั้งกับบทเรียนธรรมะวันนี้นะครับ เราจะไปศึกษาถึงการเข้าสู่จุดสูงสุดแห่งนวัตกรรมการทำ flash นะครับ <laughs> เราเล่นครับ โอเควันนี้นะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับ ผมก็มีรูปนะครับหนึ่งรูปนะครับ เป็นรูปของโลโก้ผมเองนะครับ โลโก้ของผมที่ผมไปดึงมาจากเว็บเอ่อ Facebook แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ มันเป็นรูปภาพผมจะแปลงให้กลายเป็น shape นะครับ เป็น shape ที่มันเป็นจุดๆ จุดๆแบบนี้นะครับ จุดๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็น shape เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ นี่เป็นภาพจะแปลงเป็น shape นะครับ ก็คือคลิกที่ภาพก่อนนะครับ ไปที่ modify bitmap แล้วก็ test bitmap นะครับ ปึ๊บ มันก็จะถามว่า เออ คุณต้องการรายละเอียดเท่าไหร่ แต่โลโก้เป็นขาวดำก็ง่ายๆนะครับ อันนี้คือคุณภาพว่าจะละเอียดมากละเอียดน้อย เช่นผมเอาเป็น เอ่อ ห้าก็ได้ ปกติจะเป็น แปด นะครับ ลองปรับเป็นแบบ อืม เป็นอะไร เป็น fix เป็น very smooth ไปเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค ก็จะมีขอบหยิกหยักๆอะไรอย่างนี้ ถ้าอยากให้ดีก็คือไปดับนีลาดเอา ดีที่สุดนะครับ แต่คราวนี้จะเห็นไหมครับว่าผมสามารถลบเป็นชิ้นๆได้แล้ว อ่า ตัวก็เป็น เป็นเชฟนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า MESISE Studio นะครับ ก็กดตัว T แล้วพิมพ์ลงไปได้เลย หรือว่าคลิกที่ตรงตัว T ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ว่า MESISE นะครับ Studio โห ฟอนต์เล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะครับ ก็กดตัว Q เพื่อย่อขยายรูป เดี๋ยวผมสั่งพวกนี้นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวสร้างเป็นกลุ่มไว้ก่อน ให้อยู่ตรงกลางนะครับ ฟอนต์นี้ก็อยู่ตรงกลางเช่นเดียวกัน ขยายนะครับ ให้ขยาย ให้มันได้สัดส่วนนิดนึง นะครับ โอเค แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วกด Ctrl B หรือ Break Apart นะครับ เพื่อให้มันกลายเป็นเชฟอีกครั้งหนึ่ง ระดับต่อมานะครับ เทคนิคนี้จะจะคล้ายๆเทคนิคกับโลโก้ที่ผมแยกแตกเป็นชิ้นๆแล้วมาประกอบกัน อ่า คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเลือกนะครับ เลือกชิ้นส่วน ผมไม่อยากเลือกมากเท่าไหร่ เลือกเยอะเหนื่อยขี้เกียจ ก็ลากครอบส่วนหนึ่งนะครับ กด Ctrl G สร้างเป็นกรุ๊ปนะครับ คลิกขวา Distribute to Layer แล้วก็ปิดตาไว้ อ่า ทำไปเรื่อยๆครับ ผมขี้เกียจนะครับ เอาชิ้นใหญ่ๆหน่อยละกัน ชิ้นยิ่งเล็กนะครับ งานก็ยิ่งมีความสวยงามมากขึ้น ผมเลือกทีละครึ่งตัวเลยละกัน อ่า โอเค นี่ขนาดขี้เกียจนะเนี่ย ยังเลือกละเอียดเลย อ่า ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอซูมหน่อย อืม อันนี้เริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ เริ่มขี้เกียจแล้ว แบ่งครึ่งนี้บ้างแล้วกัน ทางที่ดีนะครับ ถ้าเป็นงานส่งอาจารย์นะครับ หรือว่างานส่งลูกค้าเนี่ย ถ้าเขาอยากได้ความละเอียดก็ทำละเอียดละเอียดนะครับ ยิ่งละเอียดงานเราก็ยิ่งสวย แต่ผมค่อนข้างขี้เกียจนะครับ เอา เอาเต็มตัวเลยแล้วกัน เริ่มขี้เกียจแล้ว อ่า อ่า โอเค แบ่งครึ่งนี้แล้วกัน ลากครอบพวกนี้ให้หมด แล้วก็ distribute ไป อ่า เหลือแค่ครึ่งบนนะครับ พวกนี้ก็ลาก เอาท่อนนี้ก่อนเลย อย่างนี้ หนึ่งท่อน เอาเป็นกินตรงนี้ด้วยนะครับ กดชิปค้าง เลือกอย่างนี้ก่อนนะครับ กดชิปค้างแล้วก็เลือกส่วนที่เหลืออย่างนี้ก็ได้ เช่นอย่างนี้ อ่า Ctrl G คลิกขวา distribute ไป ปิดตาแยกไปนะครับ แยกไป ชิ้นนี้ชิ้นเดียวๆก็อย่างนี้เลยก็ได้ โอเค ส่วนเกินของสังคมตายแล้ว อ่ะ จับคู่กับชิ้นอื่นเอาไว้ละกัน การพลาดนะครับ ผมขี้เกียจเร่งวิดีโอด้วย แบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้เลยนะครับ จะได้เข้าใจทุกขั้นทุกตอน ไม่อยากมาสอนข้ามๆนะครับ เดี๋ยวจะงงว่า เอ๊ะ ทำยังไง นั้นทำยังไง ทำไมสอนไม่ละเอียดเลย ก็ตามเนื้อผ้าครับ อัดจริงทำจริงนะครับ ไม่มีตัดต่อ อาจจะมีพอสบ้างนะครับ ถ้าผมเกิดอยากไปไหนบ้างอะไรอย่างนี้ โอเค เมื่อครบหมดแล้วนะครับ ทั้งโลโก้ ปั๊บ อันดับต่อมานะครับ เราจะทำให้มันกลายเป็นกราฟิกทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเขียนอะไรมากมาย โห เยอะเนี่ย โอ้โห เยอะเลย อ่ะ ลากเฟรมเปล่าทิ้งมาก่อนนะครับ ลากครอบทั้งหมดเลยนะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ สร้างเฟรมทิ้งไปก่อน สร้างเฟรมเปล่าทิ้งไป ยังไม่ต้องแอนิเมชันอะไรนะครับ แล้วก็ลากครอบเฟรมทั้งหมดนะครับ เฟรมทั้งหมด คลิกขวานะครับ กด create classic tween นะครับ หรือว่า create motion tween ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ ตั้งแต่ ซี เอส สาม ลงไป น่าจะเป็น create motion tween นะครับ ก็คือจะขึ้นเป็นสีม่วงๆฟ้าๆนี่แหละ วัตถุทั้งหมดนี้นะครับ จะกลายเป็น กลายเป็น เอ่อ symbol graphic ทันทีทันใด อัตโนมัตินะครับ ให้เรียงชื่อแบบเป็น name อืม โอเค เก็บไปก่อน ต่อจากนั้น ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเอามันเข้ายังไง อ่ะ ผม insert keyframe นะครับ ลากยาว เอางี้ก่อนทั้งหมดนะครับ แต่ insert keyframe แค่เราลากเลือกแค่ขีดเดียวแท่งเดียวนะครับ หรือว่าช่วงเฟรมเดียวเท่านั้น แล้วกด เอฟ หก หรือคลิกขวาเลือก insert keyframe นะครับ ยังไงก็ได้นะครับ สักช่วงหนึ่งก่อน อ่า ช่วงนี้คือช่วงปลายนะครับ ช่วงปลายนี่คือตัวเสร็จสมบูรณ์ของเราแล้ว ก็ผมก็จะเก็บเอาไว้เป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะมารวมตัวกันเป็นชื่อของเราใช่ไหมครับ แต่ตอนต้นนั้นผมจะกระจายกระจายโลโก้พวกนี้ให้ออกไปไว้ ออกไปไว้ข้างนอกนะครับ แต่วิธีการแรกนะครับ ผมจะลากครอบทั้งหมดแล้วขยายออกไป ขยายแบบกด Shift Alternate นะครับ ขยายให้ใหญ่ตรงกลาง อ่า เอาอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยแยกออกไป ขยายแยกเป็นบางตัว บางตัวก็ไม่ต้องขยายก็ได้นะครับ อย่าแพ้ดึงสเปซสปะนะครับ ตัวทางด้านไหนก็ดึงออกมาทางนั้นนะครับ พยายามเหมือนว่ามันพุ่งเข้าไปหาตรงกลาง คือกระจายออกโดยรอบนอกนะครับ ตัวไหนอยู่ด้านไหนก็กระจายไปทางนั้น บางตัวก็ใหญ่หน่อย เล็กหน่อย นี่ค่อนมาทางนี้ อันนี้ด้านล่าง นี่ด้านล่าง อันนี้ด้านบน อันนี้ด้านบน จะเฉียงนิดเฉียงหน่อยไม่เป็นไรครับ ตอนนี้นะครับ ดูนะครับ มันจะเข้าไปวุบ ประกอบกันเป็นโลโก้ ก็สวยไหม ก็ไม่สวย โอเค ณ ตอนนี้นะครับ เราลากครอบทั้งหมดนี้ก่อน ลากครอบทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าปล่อย อ่า สังเกตค่า S ตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วลองดูใหม่ อ่า มันจะมีการ smooth เข้ามานะครับ ฟึบ smooth เข้ามา มันจะดูดีคือมันจะ smooth เข้านะครับ ไม่ใช่แข็งปาก ปาก อะไรอย่างนี้ มันจะมีการ smooth เข้ามา ค่อยๆเลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ต่อจากนั้นนะครับ คราวนี้เราได้จังหวะได้การเข้ามาแล้ว มันต้องเข้ามาอย่างไม่สม่ำเสมอครับ วิธีการง่ายๆของผมนะครับ ก็คือ ผมก็ใช้วิธีการลากสุ่ม สุ่มไปนะครับ สุ่มไป กด เอฟ ห้า นะครับ ลากปุ๊บ เอฟ ห้า ลาก เอฟ ห้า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  ก็เป็นการคละที่ดีนะครับ เอฟ ห้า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  เพื่อให้มันมีการกระจายตัวของมันออกไป สมมุติผมพอใจแล้ว ผมก็ต้องมาเก็บช่วงเฟรมทิ้งข้างหลังทั้งหมดนะครับ ลากยาวเลย ของช่วงเฟรมข้างหลังทั้งหมดนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อให้มีเฟรมทิ้งท้ายยาวเท่ากันเสมอกัน นะครับ กด Ctrl Enter อ่า เข้ามาอย่าง smooth smooth นะครับ ดูสวยงาม โอเค ได้แล้ว อ่ะต่อมานะครับ ก็ไม่ยากอะไร ผมจะเข้าไปที่ เอ่อ กด Ctrl L นะครับ หรือว่า Library อ่า เข้าไปที่ Symbol นะครับ ทวีนหนึ่ง ไล่ตั้งแต่ทวีนหนึ่งเลยแล้วกัน ซูมออกหน่อย อ่ะ นี่เก็บไฟไหนวะเนี่ย ฮะ หาไม่เจอ tween หนึ่งไม่มีอะไร ดูอันนี้ดีกว่า tween สิบ อ่ะ โอเค มีชิ้นส่วนแล้ว ผม new layer ใหม่แล้ววางไว้ข้างล่างนะครับ ไปดึงภาพนะครับ ภาพจากไอ้ image ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ ภาพพวกนี้นะครับ ภาพ simple picture เนี่ยนะครับ ผมดึงภาพนี้แล้วกันเข้ามา วางไว้ในงานของเรานะครับ ดึงมาวางปุ๊บ เดี๋ยวขอซูมออกหน่อย ผมก็วางอย่างสเปะสปะได้เลยครับ เพราะว่าผมใช้วิธีการ mask นะครับ ก็เลือกสักที่หนึ่งคลิกขวาบน layer ที่เป็นรูปนี้นะครับ คลิกขวา mask ปั๊บ มันก็จะตีกรอบโชว์รูปดอกไม้ของเราออกมาแค่นี้ใช่ไหมครับ ไปดู tween สิบเอ็ด ทำเช็คเช่นเดียวกันครับ แต่ดึงภาพดอกไม้เข้ามาวางเลย แล้วก็อย่าให้มันอยู่ที่เดิมครับ เช่นตรงนี้เป็นช่วงดอกข้างในบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมมีปุ่มหนึ่งครับที่แนะนำให้ใช้นะครับ คือกลุ่มปุ่ม page up page down บนคีย์บอร์ดนะครับ จะอยู่ใกล้ๆปุ่ม home กับ end นะครับ ตัว insert delete นะครับ อยู่ด้านขวาแล้วแต่คีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นการเลื่อน symbol ให้เราอัตโนมัตินะครับ symbol ให้เราอัตโนมัติ เช่นเนี่ยผมกดนะครับ เห็นไหมครับ จะไล่เลขให้เราอัตโนมัติเลย อ่าโอเค ลองไปเฟรมที่สองอ่า symbol tween ที่สองนะครับ ลากรูปดอกไม้มาวาง เดี๋ยว ปิดอะไรไปก่อน อ่า เปิดยาวๆเลย เพราะผมทำเยอะนะครับ ลากมาวางปุ๊บ เอาช่วงนี้แล้วกัน คลิกขวา mask อ่า อ่า ไปเฟรมสามไม่ได้ซะงั้น อ่า โอเค สามมาได้แล้ว อ่า ก็ลากดอกไม้มาวาง แปะปาบ ช่วงนี้ อ่า คลิกขวา mask สี่ new layer ลองหาดูดีๆนะครับ ปุ่ม page up page down นะครับ page down คือเพิ่มเลขนะครับ page up คือลบเลข ลองใช้ดูครับ ใช้ไม่ยากนะครับ ลากมาช่วงนี้บ้าง อ่า ดันทำเยอะซะด้วย ทำไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จครับ บางคนเริ่มเซ็งอะ โอ้โห ไหลเสร็จวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นน่ะ เฝ้ารอไป ใครนะครับที่สงสัย การทำพวกนี้นะครับ แล้วไม่เข้าใจ สามารถไปโพสต์ถามได้ในกลุ่มหรือว่าในแฟนเพจก็ได้นะครับ ใครที่เข้าแฟนเพจนะครับ ก็จะเจอกลุ่ม เพราะผมมักจะโพสต์อะไรไว้ เอากลุ่มมาโพสต์เอาไว้ในแฟนเพจด้วย เพราะว่าที่ผมใช้กลุ่มเพิ่มเติมเข้ามาจากแฟนเพจก็คือมันสามารถแชทได้ อย่าลืมนะครับ เอารูปไปข้างล่างเสมอ เนื่องจากว่า MESISE ของเรานะครับ เป็น สื่อการสอนแบบฟรีๆนะครับ ก็คือไม่จำกัดด้านเวลาการสอนนะครับ ผมก็จะทำอะไรเรื่อยเปื่อย นะครับ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ ไม่สนใจว่าผมจะต้องพูดไม่พูดหรือต้องมาเร่งเวลงเวลาอะไร ใครเบื่อเปิดข้ามไปนะครับ ไม่ต้องเปิดดูก็ได้ ผมแค่ทำไปเรื่อยๆ จะให้คุณจะได้เห็นว่า เอ้ย ทำจริงนะ คนเขาทำงานกันเขาทำกันยังไง จะได้เห็นซึ่ง ซึ่งขั้นตอนจริงๆว่า เออ มันต้องทำแบบนี้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่มาถึงเป็นสูตรสำเร็จเลย อ่า ทำแบบนี้นะ ปึ๊บ ปั๊บ อย่างนี้ อ่า เสร็จเลย อ่า แล้วขั้นตอนระหว่างนั้นน่ะคืออะไร ผมเชื่อว่า tutorial ของผมน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แก่ผู้ที่ สนใจจริงๆว่า เออ อ่า ชิ้นเล็กๆ ชิ้นน้อยๆ ก็ ก็ทำทำไป สามสิบแล้วครับ ซิมโบลที่สามสิบแล้วครับ ผมก็เริ่มปวดหัวแล้วครับ ตีหนึ่งจะครึ่งแล้วนะครับ จริงๆก็น่าจะนอนได้แล้ว แต่ผมก็รู้สึกอยากสอนขึ้นมาพอดีก็ อ่ะ สอนซะหน่อย เดี๋ยวลืมนะครับ เพราะว่าภารกิจผมเยอะมาก แน่นเอียดเต็มวันเลย ก็ต้องพยายามแบ่งเวลงเวลามาทำบ้างอะไรบ้างนะครับ ว่าจะเสร็จยังเอ่ย อ่ะ ช่วงกลีบนี้บ้าง พยายามคละให้มันกระจายกระจายไปนะครับ ตอนแรกก็บอกเอาหยาบๆนะครับ ทำไปทำมาละเอียดซะงั้น ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีกี่คนในโลกนะครับ ที่ทนฟังผมทำมาโดยที่พูดจาไร้สาระมาตั้งนานแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จสักที ก็พยายามเร่งอยู่นะครับ พยายามเร่งแล้ว ลากแล้วลากอีกนะครับ โอเค หมดแล้วครับ โอ้โห กว่าจะเสร็จได้นะครับ ลอง Ctrl Enter ดูนะครับว้า เสร็จแล้ว สวยด้วย สีขาวงี้ถ้าชอบก็โอเคนะครับ จัดไปเลยจบง่าย Happy Ending นะครับ ถ้ายังไม่พอใจ เติม background อีกหน่อยหนึ่งก็โอเคครับ คราวนี้นะครับ ผมจะล็อกทั้งหมดไว้นะครับ layer ทั้งหมด แล้วก็ New Layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ไว้ข้างล่างสุดเลย layer นี้นะครับ สร้างเป็นวัตถุหรืออะไรก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอัน เดี๋ยวปิด Library ไปก่อน อ่า โอเค กด Ctrl K นะครับ เลือก Align นะครับ ปรับ Match Size นะครับ Y Height คือ Match กับขนาดของ Background นะครับ ปรับให้อยู่ตรงกลาง เป็นแบบนี้ถ้าคุณชอบก็ดำก็เรื่องของคุณนะครับ อ่า โอเค ถ้าคุณไม่ชอบนะครับ ผมจะเอาแนวตัวอย่างเลยนะครับ คือเลือกที่สีนะครับ จาก Solid Color ปรับเป็น Radiant Color Radiant Gradient นะครับ คือเป็นสีแบบวงกลมนะครับ สีตรงปลายนะครับ ผมแนะนำให้เป็นสีโทนเขียวออกเข้มๆหน่อยนะครับ เขียวๆเหลืองๆนะครับ ส่วนตรงสีดำนะครับ ปรับเป็นสีเหลืองขาวนะครับ ออกสว่าง Ctrl Enter ดูครับ ปั๊บ ก็โอเคอ่ะ ใช้ได้อ่ะ ได้อีกเฟล อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าอยากให้โลโก้เราทิ้งนานกว่านี้นะครับ ทิ้งช่วงนานกว่านี้ก็ง่ายๆครับ ไปทิ้งเฟรมด้านหลังให้มันยาวขึ้นนะครับ ก็มาด้านหลังนะครับ ลากครอบยาวๆเลยทั้งหมดนะครับ สี่สิบ layer ของผมเนี่ยนะครับ ลากแล้วเพิ่มช่วง ไอ้ช่วงสีฟ้าๆนี่คือจำนวนเฟรมที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ผมกดสองครั้ง ตึ๊บตึ๊บ ก็จะเท่ากับว่าเพิ่มจำนวนเฟรมเท่ากับความยาวตรงเนี้ยสองครั้งนะครับ บนเมื่อกี้ผมลากครอบตรงนี้ไป ยี่สิบ เฟรมใช่ไหมครับ ความยาวตรงนี้ถึงตรงเนี้ย จุด A ไปจุด B เนี่ย ยี่สิบ เฟรม ผมกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งก็จะเพิ่มเฟรมอีก ยี่สิบ เฟรม กดสองครั้งก็เพิ่มเป็น สี่สิบ เฟรม ก็หลักการง่ายๆนะครับ เซฟบ้างอะไรบ้างระวังไฟล์พังนะครับ ลองดูครับง่ายนิดเดียวนะครับ กับการทำโลโก้เข้ามาแบบขำๆชิวๆนะครับ แบบ modern modern หน่อย ก็เป็น MESISE Studio นะครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะเอาคลิปนี้ไปใช้ในการเปิดตัว อ่ะ ลองดูนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับ กับผมนิติคุณยุตนันท์นะครับ ก็จะพาทุกๆท่านไปเรียนรู้กับการใช้โปรแกรม Flash กันในวันนี้นะครับ ซึ่งผมทำเป็น intro เข้า Flash ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาทำไม่กี่ สิบ นาทีนะครับ แต่สามารถออกไปส่งงานลูกค้าหรือว่าส่งอาจารย์ได้ มันคือการดีไซน์ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามทำคอร์สใหม่ๆให้มันเยอะขึ้นนะครับทำให้มันเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดีขึ้น แล้วแต่ไอเดียของผมนะครับว่าผมไปดูอะไรมาแล้วก็สามารถเอามาถอดได้หรือเปล่า ถอดคือการถอดความคิดว่าเออเราดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะทำอย่างไรกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นบุคคลใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับ บางคนอาจจะบ่นแล้วก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ยจะพูดอะไรนักหนาว่ากูอยากดูแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเต็มที่เลยครับ